พ่อกับแม่ห่วงลูกสาวมากเกินไป วันนี้มินตันจะขอเป็นเด็กดื้อแต่ง CosPlay แบบ service ขัดใจพ่อแม่ มินตันอยากเซ็กซี่ อยากขายเซกิหาเงินครั้งแรกค่ะ มาดูกันค่ะว่ามินตันจะแต่งออกมาเซ็กซี่ไหม และมินตันจะทำให้พ่อแม่ยอมรับได้หรือเปล่า เอาใจช่วยมินตันด้วยนะคะ
จะไปย่อมเมื่อทอดให้เขาเห็นอยู่หันพอรับไม่ได้
สวัสดีค่ะ มินตันดิ๊งด่องนะคะ วันนี้นะคะมินตันอยากจะมาทำคอนเทนต์โดยที่ให้พ่อแล้วก็แม่นะคะ มาร่วมในคอนเทนต์นี้ด้วยนะคะ อีพ่อกับอีแม่หูจัก CosPlay อยู่ปะ
เป็นแบบ
CosPlay
แม้ที่แนวพอเคยเห็นแบบเห็นผ่านๆตาแบบใส่ชุดนิดๆในโฮมนิดลงน้อยผมนิดอะไรอย่างเงี้ยแม่น
มันก็มีอยู่สองแบบ CosPlay คือมันจะเป็นแบบว่าสไตล์แบบว่าแต่งตัวตามการ์ตูน ถ้าเขาใส่ชุดอ่านักเรียนญี่ปุ่น แล้วก็ใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่น แล้วก็ใส่วิกแต่งหน้าอะไรให้เหมือนเขาให้เหมือนตัวการ์ตูนอะคล้ายๆกับเราเป็นคนอื่นอะไรเงี้ย คือแบบมันต้องเอ๊ะเธอคืออะพอเข้าใจปะอธิบายแบบง่าย
เออถ้าลักษณะนี้นะแค่ได้
ๆเออ
ถ้านุ่งน้อยห่มนิดน่ะพอรับไม่ได้
<laughs> เนี่ยอีเพราะนะเราเจอว่าแบบนี้ คือส่วนมากที่เห็นในคอมเมนต์อ่ะเขาจะชอบแบบว่าเข้าใจว่าการ CosPlay เนี่ยจะต้องแบบเซ็กซี่อย่างเดียว คือแล้วแล้วก็ส่วนตัวมินตันเองเนี่ยมินตันอ่ะจะเจอคอมเมนต์ที่แบบว่าเอ้ยมินตันอ่ะ CosPlay อะไรอย่างกับแบบดารา เอ วี เลยอะไรเงี้ย ซึ่งคนส่วนใหญ่อ่ะเขาก็แบบจะชอบเข้าใจว่าการ CosPlay คือแบบไปแนวทางเซ็กซี่ แต่ความจริงแล้วคือมันมันไม่ใช่นะคะทุกคนการ CosPlay คืออย่างที่มินตันบอกตอนแรกว่าอ่าเราจะคอสใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นก็ได้ ซึ่งถามว่าคอสแนวเซ็กซี่ผิดไหม ไม่ได้ผิดนะคะทุกคนคือมันแล้วแต่ความชอบของคนคือเขาอาจจะแบบอยากจะชอบแบบนั้นพ่อแม่ไม่ว่า หรือพ่อแม่อาจจะว่าแต่เขาแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นสไตล์เด็กดื้อนะคะ วันนี้มินตันก็จะมาเป็นเด็กดื้อนะคะ
แต่พ่อจะว่าพ่อจะว่า
ว่า
ถ้าถ้าแต่งในในสายเอวี
เออ
พ่อจะว่า
เอาสายเอวีคือวิลเลอร์สำหรับอีพอนะ
อืม
รู้จักแน่น่ะ
ก็ได้บ้าง
เอาไปเบิ่งดูติฮันเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวแล้วครับ
ไปคุยกันเองนะเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยว
ถ้าแต่งชุดแบบนั้นน่ะ
อืม
no way ถ้าพ่อเห็นพ่อตีเลยนะ
แต่ว่ามื้อนี้นะมันมีเรื่องจำเป็นเพราะเพราะว่า เพราะว่าเฮานี่ มันมีเหตุจำเป็นที่ว่าหนูอ่ะโดนภาษีไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ <gasps> รวมราคาแล้วมันก็ประมาณแบบห้าแสนกว่าห้าแสนกว่าเพิ่งซื้อบ้านแล้วก็พาพ่อแม่มาอยู่ด้วยนะคะ แล้วตอนนี้รายจ่ายมันก็คือแบบว่า หนูขาดแคลนเรื่องเงินมากเลยค่ะ <laughs> ก็เลยอยากจะมาทำเซกิขายออนไลน์ครั้งแรก
เซกิคืออะไรไป
เอ่อเซกิ
ถ้าเป็นแบบ ชุดโป๊แต่งตัวโป๊น่ะขอกลับบ้านเลยมีอยู่นำ
เอออย่าฟ้า <laughs> คืออันนี้มินตันก็อยากจะอธิบายให้ผู้ใหญ่หลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่ที่แบบว่าไม่เข้าใจนะคะว่าการ CosPlay มันแบบว่ามันมันมีประโยชน์อะไรมันแบบมันมันแบบบางคนอาจจะมองว่ามันไม่มีประโยชน์เลยซึ่งมินตันจะบอกตรงนี้เลยนะคะว่าการ CosPlay เนี่ยมันสามารถทำรายได้ได้บางคนเนี่ยขายเซกิเป็นแบบเป็นงานประจำเลยมีงานอีเวนต์ CosPlay เมื่อไหร่ก็คือแบบกางแผงขายเลยอะเซกิก็คือถ่ายจากเครื่องนี้เพราะ
อืม
มันจะเป็นแผ่นฟิล์มปืดออกมาทีเลยแบบเนี้ย
อืม
อ่ะอันนั้นแหละของเซกิมันสีได้แค่รูปเดียวในโลกคือแบบเฮามีสามารถผลิตซ้ำได้อะเขาเจอบอกคล้ายๆกับว่าตอนนี้อีแม่เอ็ดหน้าแบบแม่นี่อยู่กันแล้วได้แค่รูปนั้นรูปเดียวไม่สามารถผลิตซ้ำได้เลยอ่ะรูปหนึ่งเขาเฮ้ยเพราะขายว่าราคาเท่าไหร่
มีจักแล้วเนาะห่อหนึ่งยี่สิบบาทสามสิบบาท
มินตันจะบอกให้นะคะว่าขั้นต่ำของเด็ก CosPlay ที่ขายกันในงานหรือว่าขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยคือหนึ่งร้อยห้าสิบจนถึง สี่ร้อย ห้าร้อย ก็เคยเห็นนะทุกคนแค่ใบเดียวอะเซกิแค่ใบเดียวอะทุกคน
มีแม้นว่าเป็นภาพวาบวิว
มันก็แล้วแต่ว่าแล้วแต่สไตล์ของคอสเพลเยอร์คนนั้นเลยว่าแบบจะถ่ายออกมาเป็นแนวไหนคนที่ซื้อไปอ่ะความคิดของเขาคือเนี่ยเราชอบคนคนเนี้ยเอาจริงๆคือมินตันไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เลยนะคะแต่ว่าอยากจะลองถามพ่อกับแม่ว่าในสถานการณ์ตอนเนี้ยที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยที่หนูแบบฝืดเรื่องเงินมากเนี่ยถ้าหนูใส่ชุดว่ายน้ำนักเรียนญี่ปุ่นถ่ายรูปเซกิขายพ่อแม่จะยอมไหมคะจะยอมไหมคะเริ่มจากแม่ก่อน
จะยอมไหม มันมีหลายแบบว่ายน้ำเด้
อ่ะอ่ะเอาเป็นชุดว่ายน้ำนักเรียนญี่ปุ่นเลยเป็นกางเกงในฟึบมานี้นี่เซอร์เซอร์ชุดนี้ถ่ายไหมแล้วก็เอ็ดท่านี้เลยคันเขาเขาเซอร์เลยว่าคันเขาถ่ายชุดนี้น่าจะขายได้ใบละห้าร้อยอยู่เอ้ยใบละพันเอ้ยใบละห้าพันก็ได้
Shut up and take my money.
ที่แล้ว
อ๋อรับไม่ได้
เมื่อมุกดาหารเฮาเถอะปัสนะปานนี่ค่ะพัดกระดักกระโดปานนี้นะ
มันไม่ได้ไปเลยนะมีแค่สองชิ้นเนี่ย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 จะไปย่อมเมื่อทอดให้เขาเห็นอยู่ฮะ มิดชิดกว่านี้ไม่ได้บ่แม่
เอาเป็นว่าหนูเตรียมชุดไว้ถ่ายแล้วค่ะเดี๋ยวมาถ่ายกันเลยก็จะไม่ถามความเห็นพ่อกับแม่แล้วว่าให้ถ่ายหรือเปล่าแต่ว่าเตรียมชุดไว้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าชุดหนูจะแซ่บแค่ไหนนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเชื่อไหมคะว่ามินตันเนี่ยเคยมีงานหนึ่งเขาติดต่อให้มินตันใส่ชุดว่ายน้ำนักเรียนญี่ปุ่นแค่รูปเดียว ห้าหมื่น บาทมินตันรับงานไม่ได้ค่ะ เพราะว่ากลัวแบบมีปัญหาอะไรแบบนี้แหละก็เลยแบบไม่ได้อะรับไม่ได้แต่วันนี้มินตันจะลองแข่งกับพ่อกับแม่ดูสักครั้งนะคะเดี๋ยวมินตันจะใส่ชุดที่มินตันเตรียมไว้ถ่ายรูป
ดื้อ
เซกิ
หนูดื้อถ่าย
เด็กดื้อนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นชุดอะไรแล้วก็จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะกับการขายเซกิออนไลน์ครั้งแรกของมินตันค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ทุกคนคะชุดที่มินตันจะแต่งก็คือ ทุกคนจะซื้อกันไหมนะชุดนี้ซื้อไหมนะคะ ชุดนี้ค่ะ อันนี้ก็คือชุดกันสึนะคะทุกคน พ่อแม่พร้อมจะเบิ่งแล้ว
เตรียมสติอยู่นี่ มาเอามาไม่ดีนะโดน
อย่าอย่าเห็นขาหรือเห็นแขนก่อน เทรนนี่ แขนกันยาว เทรนนี่ขากันยาวปิดมิดชิดมากพ่อจะมาตีอะไรหนู
มาเบิ่งที่แหละ
เอามามึงดู
เต้นเต้นเต้น
อ่าพอปิดได้มองนี่นะนี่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 
มองเลย
มองอืมสำคัญเลยมองนี่นะ
ไข่แดงโลกนึกว่ามาใช่ไหม เน็ต เน็ตหน่อยเดี๋ยวไม่ไหว
พอหายใจหมดเลย
ใจหาย
พอผิด แบบนี้ไม่ได้เป็นเพราะห่วง มันเห็นส่วนว่าวส่วนโค้งเนี่ย
ส่วนว่าส่วนโค้ง แต่มันปิดมิดซิดได้เนี่ย
ปิดกาซา
จังซิดนี่นะนี่อันนี้ซิดหนึ่งสองเนี่ย
มึงเบิ่งแดงนี่ โอ้ยตายเบิ่งแดงโดยเฉพาะคนนี่
นี่เบิ่งดูนี่หันดูนี่ เข้าฮอตแรง
ดูอายถ่ายแค่รูปได้ไหมไม่ต้องดูในคลิป โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะมีใครซื้อเซกิมินตันหรือเปล่านะคะเพราะก็แม้ว่าเราได้คนซื้ออยู่อ่ะชุดนี้ ชุดนี้มันเป็นการ์ตูนการ์ตูนดังในตำนานนะ
เขาเสื้อชุดนี้ไปเผย
ไป ไปฆ่าปีศาจ
ชุดดีๆก็ได้ก็มีเสื้อเสื้อชุดฮันฮัดวันนี้ไปฆ่าปีศาจผีบ้าดิ
โอ้เจ็บ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนอุดหนุนหนูเยอะๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนรูปที่ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากเห็นหนูใส่ชุดอะไรถ่ายเซกิก็บอกได้นะคะ ขายเป็นอัลบั้มรูปด้วยดีไหมนะ ซื้อไหมอ่ะ โอเคเดี๋ยวมินตันไปโพสต์ก่อนค่ะทุกคน
I love you แค่อยากจะบอกว่าหนูนั้นชอบไง ยกให้เลยไปทั้งใจ ไม่เคยแบ่งให้ใคร ไม่เคยนอกใจ มีแฟนยังคะขอจีบได้ไหมเธอ ถ้าหัวใจยังว่างบอกหน่อยได้ไหม เพื่อจะได้นัดเจอ พาเธอไป